อันบักลาหันหน้ามาดู เออ นั่นละ เออท่านั่นละ เลิศจัดเต็มเลยลูก เดี๋ยวคอยเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ให้ผู้บ่าวเพิ่นเก็บก่อน เก้าอี้มัน เดี๋ยวแม่จับเก้าอี้ไว้ให้นำ เออ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเอ้ย มามามาโอ้อันนี้มันเป็นเห็ดนางรมทองตัวนี้ เมื่อกี้นี่ที่ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ เป็นเห็ดนางรมทองปล่อยเพิ่นไว้นี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าสิพามาเก็บเห็ดนางรมที่จงไว้บักลากำลัง ยืนจ้องมองอยู่จ้ะแพทก็แนมมาอยู่แพทพาย มีอีกบ่คะ หน้าฮ้อนนี่เกิดจนมาเฒ่าทิมเบิดได้นี่ แต่ว่าหน้าหนาวแล้วบ่บ่ค่อยเกิดเนาะ บ่บ่ทันได้เห็นมีวี่แววว่าเพิ่นจะเกิดจ้ะ เนี่ย ไปเดี๋ยวไปเอาขอนนั่นกันเนาะ <laughs> บักละสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
<laughs> เอาเก็บโทรศัพท์แล้วแล้วลูกแล้วทำงานได้แล้ว <laughs> เห็ดอิโนกิมันหน่อยเขาก็บ่ต้องเอาเนาะเพิ่นหน่อยคักหน่อยแน่ ใส่ละบัด ปุ้ยพี่น้องเอ้ย ปุ้ยน้องบอลเจ้าพ่อเพิ่นห่วงงามคักแหม่พี่น้องจ๋ามามาเดี๋ยวให้แม่ลองยืนมันก่อนเด้อมันจะได้บ่นี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ไม่ใช่จากไหนเหนียว
อุ้ยให้แม่
เอาที่มันพอได้อะ
เออกะท้องนั้นก็ต้องสอยเอาแหละ
โอ้
เอา
ทำลำบากตัวเองไงนี่
บอล มันก็ต้องเอาไหมล่ะลูก หืม มันก็ต้องสอยเราเก็บเนี่ยหนูสูงสูงหนูเก็บได้เลย
ไม่ใช่อะไรข้างบนนู่นนั่นน่ะ
เออแม่รู้อยู่ลูกอุ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย
มาเราตัดเองไป
เอา บักละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพ่อพี่น้อง
ใครโทรมา
น้องพลอยอยู่ไม่เป็นไรให้น้องรอไปนี่มันต้องตั้งไว้อย่างนี้
เขามาวันนี้เหรอ
น้องคงมาอาทิตย์หน้าแหละเอาหนูลองยืนสิลูก เออเออเออเดี๋ยวเด้อ เอากระตาว่างมาหันได้ลูก กระตาน่ะว่างเออ นั่นละเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อลูกละเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาพ่อแม่พี่น้องบักลาเผด็จการแล้ว ปุ้ยงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันบักลาหันหน้ามาดู เออนั่นละเออท่านั่นละ เลิศจัดเต็มเลยลูก เดี๋ยวคอยเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อให้ผู้บ่าวเพิ่นเก็บก่อน เก้าอี้มันเดี๋ยวแม่จับเก้าอี้ไว้ให้นำ
ข้างบนเนี่ยก็
ข้างบนเดี๋ยวสอยเอาไง
มันจะรีได้ไหม เห็นว่าแค่นี้ก็ยังรีเลยเนาะ
อืม ค่อยๆดึงเอาหน่อยลูกหนูอย่าจับรวบบังสั่นที่ล่ะเก็บให้แม่งามๆแน่ ค่อยๆดึงทีละดอกอ่ะ โอ้ย
หืม
บ่ได้ดังใจเลยพี่น้องเอองามอยู่ เอา
อ้าวใจเย็น
<laughs> เอาดีๆนะ เออ อืม มันก็สูงเนาะลูกเนาะ
อืม
ถึงไหม ลองขย่งดิถึงไหมลูก
มันมาเกิดมันก็มาเกิดมึงนี่
มันก็เกิดเขาก็เกิดของเขาทุกปีเขาก็เคยมาเอาหนูจำบ่ได้บ่
ไม่เกิดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมไม่มีมอสเห็นไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงกลัวคนเอาไงเอาบักละ
อุ้ย
นั่นนั่น <laughs> ลองลองมาแม่หาหาใหม่มาซอยบ่นี่ มันก็สิได้ซ่อมเก่าเฮาล่ะมันก็สิได้ซอยคือเก่าหั่นล่ะ เอาเก้าอี้มานึกว่า คันจะเอาเก้าอี้ตัวหนึ่งมารถแพทย์มันเอาใส่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือมาแม่ไม้แค่นั้นมันสอยไม่ได้หรอกบอล
ฮักสับ จริง
อุ้ยคิดได้ไงเอาไม้อันนั้นไปหาใหม่ไหมมา
ได้ได้อยู่นะ
หืม บ่ได้ พี่น้องเบิงเบิง งามคักงามเนี่ยเบิงทีละโอ้ย
ไอ้
ไฮ
Det er nogle svampe.
Ja, det er Østerhed.
Østershatte.
Ja, prøv at kigge.
Nej, er de på træerne?
Ja, de, de, de voksen på træerne.
Nej, hvor sjovt.
Ja.
Har I forstand på sådan nogen?
Jo.
Nå, hvad, hvad, hvad gør I med dem?
De laver kebab og laver suppe og stege med på panden og
Ah,
ja, og karry.
jeg vidste slet ikke, de groede deroppe på...
อะไร
Øh...
<laughs> Vi, vi skal bruge pil.
Ja, det er lidt irriterende.
<laughs> Vi skal finde fordi det er for høj.
<laughs>
Så ser vi har stol med, men det hjælper ingenting.
Ja. Nå.
For høj. Ja, vi skal finde.
Ja. For de går i stykker så.
<laughs> Ja.
Ja.
<laughs> Ja, tak og god tur. Tak.
น้องคิก det kan godt.
Nej, บอลแม่ jeg skal finde til dig.
Kig, kig.
Nej. มึงเพิ่นว่าเพิ่นว่าไม่บอลอย่าไปเฮ็ดเฮ็ดแม่แบบนั้นพังเบิดเลยลูกไม่เอา น้องบอล
เห็นไหมฟังอะไรหน่อยดูดิ
พังพังอย่า
แม่ดูแม่ดูก่อนแม่ดูก่อนตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ดู
อืมอืม ไม่เอา บอลนาย พังเบิดแล้วเฮ็ดนั่นเอานี่ไม่
บิสกิต
ไม่เป็นไรลูกเอา นี่เอาเอาดาบเงี้ยวๆนี่
Oh my god
โอ้นั่นจักว่าอันกล่องไปทางใดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
เห็นบอกมันก็คือเก่าเห็นบอก
เออ ได้เอาเลย
แล้วบ่หูเรื่องนี้ใหม่แม่มันไม่ไหนเดี๋ยวได้นี่
ครับ <laughs> น่ะเห็นบ่
อืม เห็นไหมก็เหมือนเดิมเห็นไหมหักเออ
ก็ก็ทำดีๆดิลูก
ดูดูดู
ค่อยๆไงมือสองมือติล่ะ
ดูดู
เออนั่นน่ะค่อยๆทำเดี๋ยวเราค่อยลงมาเก็บ เออนั่นเห็นบ่ อืมต่อยลงมาลูก อ่านเห็นบ่ต่อยเออเออ
เอาทางนี้ดีกว่า
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดว่าแต่ได้เออ
เฮ้ย
เออเฮ็ดดีๆกันละกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาเชือกมาอยู่แล้วทำไมถึงไม่ได้เอามาจากรถโอ้ยเงือดไหล เออนั่นละ เออค่อยๆเฮ็ดมันก็ได้อยู่ลูกมันสิเอาให้มันสมบูรณ์แบบมันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า
แม่
มันคือมืดแท้
แม่แม่ดูนี่นะ
เดี๋ยวปรับแสงก่อนลูก
แม่ แม่มันเละก็ช่างมันใช่ไหมใช่ไหมทำไม
ทำไม
เราเก็บไว้มันเราก็ต้องเคี้ยวเหมือนเดิม
โอ้ยบอกไปทั่วทีบทั่วแดนได้
จริงๆไหมล่ะแม่ เราก็ต้องเคี้ยวเหมือนเดิมอ่ะ
ก็รู้อยู่ก็ให้มันสภาพสวยหน่อย <laughs> หับได้เสยพี่น้อง มือโป๊คักนี่แล้วหับได้เสย เออแง่ลงมาลูกแง่ลงมาเออ เอาลองหับดูช่อนี่เอาขันหับได้ลูกล่ะ
เอาอะไรฮาร่อยไหน
เออ
อ่าโอเค
เอาเอาเอาขันหับได้เอาเอา
ดูนะดูนะ
เอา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  เยี่ยวบ่ได้ซ้ำห้าร้อย
แม่ว่าหายน้ำมาเดิม
หาย
ไม่ว่าหาย
หายห้าร้อยสลึงบ่ทันได้บอกได้ว่าสิห้าร้อยเท่าใด
เอา เอาสิยิ้มอย่างดีกว่าเว้ย
อันดอกอันที่เพิ่นน้อยๆเออเอาโลดอันใดเอาได้เอาเลยลูกเพราะมันได้ต่อเห็นบ่เห็นไหมมันก็ได้อยู่เห็นไหมน่ะหนูเถียงแม่เห็นบ่
ใครเถียงอะ
น่ะ หนูบอกว่ามันไม่ไม่ได้มันก็ได้อยู่เห็นไหมล่ะเออสูงสูงคนน้ำลูกล่ะเออ
ไอ้เบิร์ดกับผมมาจง
เออเอาให้หมดเลยลูกค่ะเป็นน้องพ่อยนะเราบ่ปล่อยลอยนวลเราเอาหมดเลย
ว่ามันขาดตรงนี้นะ
อุ้ยไม่เอาลูกทำดีๆบักหลาให้ดีๆเร็วๆ <laughs> หยอกแม่พี่น้อง นาย เออเฮ็ดจังซั่นเอาเออ ลองเคลียร์จากเทิงๆลงมาคือตอนนั้นดูมันเป็นจังไดเออ
เออ
ได้เห็นบ่นั่น เห็นบ่เออนั่น
อ้อ
เออนั่นเห็นบ่
ไป
โอ้ยเอาอีกหน่อยยังดูน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
แม่
เล่มเอาให้เบิด เล่มเอาได้แม่สิเก็บข้างใต้ ซอยลงมาผู้ใดเพิ่น คักนั่นแหล้วตอนลงมาก็พยายามค่อยๆเด้อลูกมันจะมาเหยียบเห็ดแม่เด้อบักหลาเด้อ
ตายแล้วหัวแล้วนะ
คนแดนเขา <laughs> เอ้าฉันบ่เคยหัวมันเกิดจังซี่เพิ่นว่าพวกเธอแน่ใจบ่ว่ามันกินได้ก็แล้วเอ้ยแน่ใจ หาอีพิเซนพอดีเพิ่น
แต่ไม่ได้แต่เรานี่เราตายแล้วแม่
<laughs>
ตายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแม่
ผู้ลัง มันบ่แม่นปีที่แล้วมันหลายปีแล้วมาอยู่เดนมาร์กเนี่ยกี่ปีแล้วล่ะลูก
ประมาณสี่ปีอ่ะ
สี่ปีหยังมันห้าปีหกหกหนูน่ะห้าปีแล้วห้าปีกว่าแล้วแม่น่ะจะเจ็ดเจ็ดจะจะเจ็ดปีแล้ว
ใช่
<laughs> หกปีกว่าจะเจ็ดปีแล้วลูกเอ้ย
อิโนกิเหรอ
อีโนกิเอาอยู่บ่ลูก
ไม่เคย
มื้อนั้นแม่จอยบ่กินอะไรมื้อนั้นแม่จอยแล้วก็แกงให้กินอยู่บ่เห็นบ่ จะเฮ็ดอีโนกิเห็นตัว เฮ็ดอีโนกิเฮ็ดหูหนูมื้อนั้นที่เราแกงน่ะ เราแกงร่วมเฮ็ดร่วม เอาเอากระตามาลูกละเอา โอ้ย ก็เลิศอยู่ได้แล้วเนาะพี่น้องจ๋า ในที่สุดก็ได้มาเก็บนะ เฝ้ารอมาเนี่ยสองอาทิตย์แล้ว แพทรอมาสองอาทิตย์ได้นี่พี่น้องเฮ็ดตอนนี้ เพราะว่ามัน มันพันใหญ่ๆเนาะลูกเนาะ พาลูกขับรถมาเบิงซุมือซุมือหลังเลิกงาน มาเบิงการจะเริ่มเติบโตของเพิ่น ว่าเพิ่นใหญ่ไปหัวไสแล้วล่ะกะ เพิ่นยั่งบ่ <laughs> เรื่องของเรื่องที่สำคัญคือเพิ่นยังยั่งบ่ให้เฮาบ่ ยั่งอยู่จ้ะพ่อพี่น้องเสียดายไอ้สวยบ่ได้มาเก็บน้ำกัน นัดกันไว้คุยกันไว้อย่างดิบดีเลยเด้ เอาปากกาเอาเก้าอี้ออกไปลูก ก็เลิศอยู่ได้อยู่ได้หลายอยู่ โอ้ย บัดนี้นี่ไอ้ทิศเราใส่รถพี่น้องจ๋า อุตส่าห์ยอมไว้ว่าสิมาเก็บน้ำกัน อุตส่าห์ว่าบ่มาเก็บจักเทื่อเสียเอื้อยมาเก็บน้ำกัน เลยบ่ได้มาเก็บน้ำกันซ้ำ โอ้ย จงไว้ก็ย่านเสียบัดนี้เนาะ หักบ่จังบ่ บ่ได้เก็บซ้ำเอื้อยข่อย วางเจ้า
รอรถด้วย
กุญแจรถอะลูก
แม่ไม่ได้ปิดรถ
ปิด
ปิดเหรอ
อืมโอ้ปิดจังไหนโอ้ย มันก็ต้องปิดสิลูกไม่ปิดได้ไง เดี๋ยวถ่าสวัสดีรอๆก่อน สีแล้วล่ะล่ะลูกเอ้ยฮะ
แม่ โทษทีแม่
โอ้ทีอะไร
หนูต้องไปวิกเก็นเหมือนเดิม
อุ้ย จักหยังปัดไปตะละปับอยู่พี่น้อง อัน
ไปเรียกมากซื้อขึ้นก่อนแล้วแล้วหนูไปอาบน้ำ
ที่แรกก็ว่าหนูสิไปหาสาวเด้อเอาไปมาหนูบ่ไปแล้วแม่เอาหนูสิไปแม่เอาหนูบ่ไปแม่ เปลี่ยนปับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ
โทษทีแม่คนมัน
อืม ไม่เป็นไรลูก
คนดังไง
อืมเป็นอย่างคือดัง
ไปมันแม่ เอาแม่
อืม เดี๋ยวให้แม่เก็บเห็ดก่อนอย่าฝ่าว่า เห็ดสวยๆเนี่ย
กำลังตีไป
ดีเลยล่ะที่บักลามาซอยเห็ดให้แม่ที่มาซอยแม่ว่าสันนะโอ้ยบ่ได้กินเห็ดเนาะ
ข้าวใส่ก็
อย่าเวอร์ไรบอล อะไรก็จะคิดเป็นตังตัวเองทำงานแล้ว เหตุงานเหตุการณ์อะไรกันยังสิคิดเงินน้ำแม่ทุกบาททุกสตังค์อยู่ เงินตะของเหลือทุกบาททุกสตังค์ แต่เพิ่นก็ซอยอยู่ซอยค่าบ้านแล้วก็ ซอยส่งให้ยายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่นก็ซอยอยู่บ่แม่นบ่ซอย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีด <laughs> โอ้ยสุดยอดคือเก่าจ้ะ โอเคอยู่นี่ ต้นนี้นี่สิเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ บ่เฒ่าดอกกำลังดีนี่ ซุ่มนี่ก็โอเคโอ้ยงามงามแต่พ่อแม่พี่น้องจ๋าสุดยอดคือเก่าเนาะในที่สุดเราก็ได้มาเก็บสำเร็จสำเร็จพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ยทักเรื่องลูกหล่ะ ขอบคุณลูกชาย ที่มาซอยแม่ จะไล่ตาไล่ตัวนี้บ่เอาดอกจ้ะแล้วหน่อยโผดไปสวัสดีครับรอๆลูกหล่ะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะ
พูดพูดใหม่อีกทีนี่
ฮะ
ไลฟ์แล้วนะ
Enjoy Lifestyle Enjoy Lifestyle in Denmark Lifestyle in Denmark ว่าผิดบ่ ออกเสียงบ่ถือกลูก ขอโทษขออภัย กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาดามเห็ดกับคุณ Enjoy เนาะพุ่นนะอันนั้นเห็ดนางรมทองเต็มอยู่พุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะเห็ดนางรมทองอันนั้นที่แนมๆเห็นน่ะเนาะไปละจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อปลอดภัยจากโควิดจ้ะลางานจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะหวังว่าสิม่วนสิฟินเนาะมื้อหน้าสิพาไปมาราธอนหาเก็บเห็ดนางรมคือเก่าจ้ะจะสิทางใดบ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายค่ะ มาหอดเฮือนกับมาต่อมาตัดตัดขา เห็ด ต่อฟินฟินไม่รอแล้วนะคุณเด้อเพิ่น <laughs> พี่น้องเท่เด้อมาดามสิเท่เลยเด้อเทตัดกันเลยเนาะ เทเลยค่ะเทเลยว่าเทก็ได้นะคะเพราะพี่น้องได้เห็นไหมสิเนาะ อันนี้ตัดไป เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง งามอยู่ได้เนาะ ที่เพิ่นใหญ่ก่อนเนี่ยตัวนี้ที่เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะนี่ แล้วก็งามอยู่ จ้ะ เสื้อบ่เฮ็ดนั่งร่มขอนนี่แพทจอดอยู่จอบอยู่สองอาทิตย์สามอาทิตย์รอให้เราใหญ่ <laughs> ขับรถผ่านซุมื้อซุมื้อ เปล่าใหญ่เด้อเปล่าใหญ่เด้อเพิ่นว่า สิมาเก็บ ได้มาเก็บอีหลีจ้ะ ว่าสิมาเก็บก็เอื้อยก็บ่ได้เก็บ แบบ บ่ว่างเนาะจ้ะเนาะได้ คันแพทสิถ้ามันเป็นทาง <coughs> เฮ็ดปลาทางบ้านเราโอ้ยแพทไปหับเราเลยแหละแต่บัดที่นี่แพท มันทางนี้พันสมมุติว่าคันสิให้ไปหับเราบ่ต้องขับกลับไปรับไปส่งกันจังซี่แหม <laughs> กลับไปกลับมาเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จบคลิปไปแล้วแต่ว่าก็พามาต่อตัดขาเห็ดอยู่เฮือนเนาะ เฮ็ดความสะอาดเห็ด ใครอยู่ผู้บ่าวไปต่อยเห็ดให้มันนี่ สวยๆของเรา อืมเบิ่งทีละพี่น้อง ตัวนี้นี่ที่ไอบอลเรา เอาลงให้ได้อยู่เนาะ น้องบอลไข่อยู่แล้วลงให้ได้ มือเพิ่นถึงนะแม่ นี่งามค่ะพี่น้อง เห็นบ่ รุ่นนี้ก็ไม่ถือว่าแก่นะคะสวยๆอยู่จ้านี่ ไม่บ่แก่เลยรุ่นนี้งาม สุดยอดเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งทีละเฮ้ยงามค่ะ ตัวนี้เราเก็บให้ได้เป็นช่อนะมือเพิ่นเอื้อมถึงเนาะมันก็เลยงามมันสิแม่เนี่ย <laughs> สวยสวยสวย ขอนแรกค่ะจงไว้อีกจัก อาทิตย์กว่าๆก็สิได้ใหญ่ประมาณนี้ล่ะจงไว้บ่ได้แล้ว พ่อแม่พี่น้องก็เก็บเลยเก็บเลยว่าซั่นที่แพทย์เอาคลิปสั้นลงให้เบิ่งเนาะ เก็บก็เก็บซั่นตัว กลับไปเก็บซั่นตัว <laughs> ย่านย่านบ่ได้เก็บเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าย่านอยู่เด้อบ่แม่นบ่ย่านย่านอยู่เด้ อันบ่ได้ย่านอยากให้เพิ่นได้กินนำอยู่แต่ว่าย่านบ่ได้เก็บปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะพูดถึงว่าเก็บมาแล้วอันเรื่องแบ่งปันอัน หมู่ปันพวกปันพี่ปันน้องกินน่ะแพทย์ บ่หวงเพียงแต่ว่าที่หวงย่านบ่ได้เก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแค่นั้นล่ะ <laughs> เรื่องของเรื่อง อันเฮ็ดนั่นเก็บมาแล้วโอ้ย แบ่งเพิ่นกินคือเก่าจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้แบ่งเฮาก็บ่ฮู้จักคนที่เพิ่นไปเก็บเนาะเพราะสิได้แบ่งเพิ่น หมู่พวกได้กินน้ำเบิดจ้ะแพทกับพี่จอยนะ แกงขึ้นมา ปันกันได้กินน้ำกันเบิด หวงบ่เป็นสองเอื้อยน้องนี่หวงบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย แบ่ง แกงแล้วเฮาลังเทื่อไปส่งฮอดเฮือน ผู้บ่าวอาบน้ำแล้วเราไปละลูกพอดีละแม่ตัดขาเห็ดเสร็จแล้ว สิได้ไปส่งเพิ่นพี่น้องจ๋า ไปส่งก็สิได้ไปหับอีกเด้บัดแม่นบ่
Wonderful.
ไปส่งก็สิได้ไปหับอีกบ่
เดี๋ยวเล่าแล้วก็สิบนาทีเลยวะ
สิบนาที
เออ
อีหลีติ
เออ
เออให้แม่รอติบัด
เออ
อ๋อโอเค
สิบนาทีเท่านั้นแหละแม่
แม่อยู่ดนก็นั่นก็ได้เดี๋ยวแม่ไปหับก็ได้ลูก คือ คือสิอยู่หน่อยแท้
เขามีพ่อมีแม่กันเหรอแม่
ฮะ
เขาก็มีพ่อมีแม่กันเหรอแม่
เอาหมายความว่าหยังเขาก็มีพ่อมีแม่แต่ลูกทั้งใดบ่มีพ่อมีแม่
เออว่ะ
เออ เออว่าว่าซั่น ลูกก็ได้โอ้ ก็ฮู้อยู่ว่าเขามีพ่อมีแม่ก็สิไปเฮ็ดหยังเขาล่ะเอ้า จะบ่เว้าภาษาหยัง น้องบอลกับน้องไอ้น่ะเพิ่นสับสนเด้อพี่น้องคำเว้าคำจาน่ะเพิ่นพากันสับสน คล้ายๆว่าเว้าแบบ บางเทื่อเว้าเว้าเว้าสิเว้าไปแนวนึงแต่ว่าเว้าอันคิดว่าสิเว้าแนวนั้นแต่ว่าเว้าออกมาแนวนี้จังซี่แหม ค่ะว่าเพิ่นสับสนภาษาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า คือคือตาหักถึง ย่านแต่ลูกเก็บบ่ดีพี่น้องเอ้ย อยากเก็บเองนั่นแหละเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวแม่ใกล้เสร็จแล้วลูกเดี๋ยวจะไปส่งไปส่งหา ลูกสาวเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกชายหน่อยก็อยู่เฮือนนี่ล่ะเรานอนเราไข้เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยสำบาย แพทย์ขับรถกลับมาจากเฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่กลางทางจอดหับเพิ่นอยู่กับน้องบอล เลยว่าบักลาถามน้องดูน้องจะขึ้นมานำบ่ขึ้นอยู่ปกติบ่ขึ้นเด้สงสัยเพิ่นก็สิเมื่อยเพิ่นน่ะมันอากาศเย็นเนาะย่างกลับจากโรงเรียน ปกติอันถ้าแพทย์พอเพิ่นกลางทางขึ้นรถนำเมื่อบ้านไปนำกันบ่จังซี่ บ่บ่ฉันสิย่างเพิ่นว่า มื้อมื้อนี้ไปอยู่ว่าซั่นสงสัยสิเมื่อย ลูกชายหน่อยก็ได้ เห็ดสองขอนเต็ม ถุงพอดีจ้ะแกงออกมาเนี่ย แกงหม้อใหญ่ๆเนาะใส่หลายๆเลยเพราะเห็ดมันยุบ สิแกง ใส่ตู้เย็นไว้แล้วสิแกงสู่กินพร้อมพี่น้องจ้ะ เฮ้ยงามคักคุณนะ นี่พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงคะ เห็ดสวยๆเนาะเฮ้ยงามคักงามแน่พ่อพี่น้องเอ้ยมาเอาไปแกงกินเนี่ย ไปละจ้ะไปไปไปผู้บ่าวไป ไปส่งผู้บ่าวก่อนพ่อพี่น้องจ้ะ